แซงขึ้นนี่คันเฮ็ดได้ก็สิคักอยู่ครับนี่ ปุ๋ยบ่ได้ใส่จักสอบครับนี่เบิ่งเอา อันนี้เกี่ยวกะว่าอีก 2-3 อาทิตย์นี่ครับนี่ เกี่ยวแล้วแล้วสิไถกบทันทีเลยนี่ ต่อเฟืองครับ นี่ พวกน่ะหมากเขาว่ามันอันนั้นธรรมดาเลยครับหมากเขาพี่น้องเลย เขาอันนี้ เขาฝุ่นขี้งัวขี้ควายนะครับนี่ เบิ่งเอากอนี่ ปลูกกีบเดียวนี่ได้นะครับนี่เบิ่งมันแตกกอ พูดน่ะต้นเขาสูงเทินเทินเลย สูงคักสูงแน่ ห่วงเขากับว่ามันธรรมดา พูดน่ะ นี่มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพวกเพื่อเอา เฮ็ดเขางาม มันบ่งามนะครับตอนนั้นจะเป็นห่วงนี่พูดน่ะ ล่มลาดฟาด สิได้บ่ 50% นี่ พูดน่ะล่มลงเบิดละ เบิ่งเอา ฮอดแล้วครับ มองว่าได้ใส่ปุ๋ยจัก เม็ดเดียวก็ว่าได้ใส่ครับนี่ เขาว่าได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ธรรมศาสตร์เลยพ่อเกี่ยวเขาพี่กายนี่ครับ พอเกี่ยวปุ๊บก็ ไถกบต่อเฟืองเลยครับ หญ้ากะเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่ นี่ครับออกห้องเหลืองเลยครับนี่ อันนี้ที่เอาใส่ปุ๋ยครับนี่ ฟังทางนี่ เล่นปุ๋ยหนักอยู่เด้ ประมาณถึงดำแล้วก็วานม่านทองก็วานครับนี่ แต่ว่ามองนี่เฮ็ดหญ้าแน่ว่าเฮ็ดหญ้าแน่ครับนี่พูดนะ ต้นมันแซงขึ้นนี่คันเฮ็ดได้ก็สิคักอยู่ครับนี่ ปุ๋ยบ่ได้ใส่จักสอบครับนี่เบิ่งเอา อันนี้เกี่ยวกะว่าอีก 2-3 อาทิตย์นี่ครับนี่ เกี่ยวแล้วแล้วสิไถกบทันทีเลยนี่ ต่อเฟืองครับ นี่ พูดน่ะหมากเขาว่ามันอันนั้นธรรมดาเลยครับหมากเขา ว่าแต่ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเอารถ พูดนะครับ เขากับว่าลมได้พี่น้องเอ้ย มันเหมือนสิพอดีนะ เขาว่ามีลมเลย ขันใส่ปุ๋ยคักๆมันงามโพดมันก็ล่ม ม่านไอ้กำลังออกห่วงนี่ล่มลาดฟาดเลยครับล่มมานี่ต้นเขาว่าแข็งแรง นี่เบิ่งหมากเขาพี่น้องเอ้ย ดำนี่มันดำไอ้ทีนะครับนี่ดำซอกนึงคุณ อันนี้ว่านซื้อก็เกิดมองนี่ แต่ว่าหญ้านี่เฮ็ดว่าท่านนี่ไอ้ผู้เพิ่นนี่ พี่นานี่จัดการยังมหาศาลเลยนี่ เอิ้นหญ้าขี้ข้วยนี่ พูดอ่ะ งำเข่าว่าได้เข่าเลยดอนนี่ มันงำ ว่าเบิ่งพี่น้องบ้านมองใส่ปุ๋ยคอก ผมใส่ปุ๋ยคอกห่อนนี่แหละครับนี่ พูดอ่ะต้นเขา มันมาธรรมดาได้ครับใส่ปุ๋ยคอก พูด ห่วงมักไงเลย ห่วงเขาไปหน่อย พูดอ่ะ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกครับนี่ มองนี้ ปุ๋ยคอก ได้มา50 สอบ ว่าใส่ว่าพ่อครับว่าพ่อ อยู่ได้อยู่ดอกเครื่องไร สีนี่ว่าสีนำลงอีกอยู่ พูดอ่ะ มองมันถือปุ๋ยครับลงกลางพูด ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ข้วย หวานมาเบิ่งมองนี้ครับนี่ อาจสิบ่มีขี้งัวขี้ข้วยครับนี่ มองนี่เป็นมองกันปลูกมันพิกายนี่ครับ เป็นสวนมันครับนี่ แต่ว่ามันนั่นช่วงดำหน้าครับมันเอาออกมาได้ ก็เลยได้ไถกบไปเลยครับทั้งลำต้นทั้งหัวมันครับ ฝังไว้เลยในนี่ เบิ่งอันหมากเข่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมากเข่าเด้อ พูดน่ะ ต้นกอแตกดีเป็นนายเลย พูดน่ะหมากเข่าเป็นห่วงเป็นห่วงอยู่นี่ อีก2 อาทิตย์สิได้เกี่ยวแล้วนี่ มันก็เป็นน้ำนมพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ สวนมันเก่า ผมปลูกใส่หน้ามันออกมาได้ครับมูที่เอาดำหน้าก่อนรถมันลม ผมก็เลยไถกบไปเลย ปลูกเข่าท่านที่ อันนั้นเข่าโยนครับนั่นกำลังถอกนั่น ท่านมูเหรอครับนั่น มันถอกมาเลยง่ามมันนายเลยยืดขึ้นยืดขึ้นพูดอ่ะ มันสิว่าได้กินนะครับนี่โยนไปถิ่มซื่อนี่ นั่น เบิ่งเอานั่นมันถอกแล้วนั่น โอ้หมองโยนแห้งงามครับ หน้าโยนเนี่ยงามอยู่ โอ้ ปุ๋ยเม็ดเดียวก็ไม่ได้ใส่ครับนี่ สูตรนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ ลดต้นทุนไปหลายเติบอยู่ ไอ้พวกที่เอาใส่ก็ใส่ทั้งอันดำทั้งไอ้ม่าน พวกใส่ปุ๋ยก็ได้ครับแต่ผมบ่ได้ใส่เลยนี่ นี่หมากมันเหลืองตัวนี้ นี่ หมากสุกเหลือง อันนี้อินทรีย์ล้วนๆครับ สารเคมีว่าได้ต้องเลยปีนี้
Yes!
ผลจากการปลูกมันพี่น้องเลย ปลูกมันแล้วเบาหัวมันเบาลำต้น มัน6 เดือนคุณได้ครับนี่ ไถกบลงไปนี่ มันแรง ฝนว่าตกจักเทียพี่น้อง มันก็เลยบ่ใหญ่ หัวมันได้อยู่ดอกหัวนั่นกับพ่อได้อยู่แต่ว่ามันว่าเอาครับ มันเอาออกมาได้ค่าใส่ใจในการไหน ลำเลียงออกนี่มันสูง ก็เลยทำการไถกบเป็นปุ๋ยไปเลย แต่ผลที่ได้ของการปลูกเขาพี่น้องเลย ต้นเขาว่าล่มจักต้นว่าหลด ผลดีของมัน หมากห่วงกะไง ดก พอดีเกี่ยว นี่ครับเบิ่งกัน เที่ยวอันนั้นเล่นปุ๋ยครับนี่ ล่มลาดฟาดเดี๋ยวล่มมานี่ ต้นว่าแข็งแรงมาไหนต้นสูงซื่อๆหมากเขาก็ว่าลื่นกัน แต่ว่าลื่นกันก็น้ำต้นมัน ต้นก็ลื่นกันอยู่ประมาณสัก เครื่องฟุตนี่ละ ว่าหลาย อันนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเลยพูดอ่ะ โดยอาศัยปลูกมันครับ ปลูกมันเป็นปุ๋ย ปีนากะทิงามคือเก่าครับ พอครับมันว่าท่านย่อยสลายเบิดวันไหน ไถกบได้อาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยครับผมดำ แต่อาทิตย์แรกๆนี่ครับเขาไก่มาได้ครับนี่ว่านลงแป้ง ลงมันครับมันเหม็น ปล่อยยัก2 อาทิตย์ครับปล่อยน้ำขังอยู่2 อาทิตย์ซะก่อน ต้องลงปลูก2-3 อาทิตย์ประมาณนี้ละ น้ำขังซะก่อน แต่ตอนมันเหม็นขันทนได้ครับว่าเป็นหยังครับ ต้นเขาว่ามีเปื่อย นี่มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพวกเพื่อเอา เฮ็ดเขางาม มันบ่งามนะครับตอนนั้นจะเป็นห่วงนี่พูดนะ ล่มลาดฟาด สิได้บ่ 50% นี่ พูดนะล่มลงเบิดละ เบิ่งเอา <laughs> พวกที่เอาเลน พี่ครับเขา อินซี่แท้ๆครับนี่ นี่ เบิ่งหมากเขาห่วงเขาพี่น้องเอ้ย พูดนะ ห่วงเขาหมากเขา มันท่วมหัวผมได้ครับนี่ ขนาดว่าได้ใส่ปุ๋ยนี่ พูดนะ เบิ่งเขาเพิ่นหวาดนี่ ลมลาดฟาดอยู่ มันงามโพด ความเสียหายก็เลยเกิด ขนาดลมว่าท่านแห้งนะครับนี่ หัวลมว่าท่านออกไปไหน ฝนตกมามือหนึ่งลมโศกๆหน่อยๆนึง ไปหมดเลย เที่ยวเฮ็ดเขางามโพด พูดนะ บ่แม่นธรรมดา ห่วงเขามันน้อยๆครับพูดอ่ะ โอ้ เบิ่งหน้าวานที่เจ้าครับนี่ลมลาดฟาดนี่ เที่ยวยองใส่ปุ๋ยกระดอกกระเดือได้นี่ สองขั้นตอนสามขั้นตอนนี่ นี่ลม มันใหญ่ลำใหญ่ไอ้ลำสูงต้นลำสูงครับมันเลย ล่มมันงามโพด ครับ เบิ่งความเสียหายครับจากเขางามครับ พุ่นนะลมเบิดครับ ลมลาดฟาดเลยลมมานี่หน่อยนึงก็ได้ ขันย้อนที่ลมแห้งก็นี่ครับนี่ เขากำลังกัน สิเป็นน้ำนมครับนี่ พุ่นนะ ได้อยู่ยอมนึงอยู่พุ่น ครับนี่แปลงหนึ่งครับเบิ่งเอาครับมันลม แทนที่สิได้เขามันบ่ได้ครับนี่ สิได้เครื่องต่อเครื่องครับนี่ เฮ็ดงามโพด สาเหตุคือการเฮ็ดงามโพดเฮ็ดเขานี่ เพิ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหลาย ลงเคมีหลายโพดขึ้นนี่ เขามันสูงไงครับ พอมันนั่นล่มมานะครับต้นมันบ่แข็งแรงครับ พูดนะล่มไปเบิดนี่ มันสิทับตัวอยู่ทั้งลุมครับ มันสิเฮ็ดบ่ได้ผลปานใด พุ่นครับทุ่งนาของกวาง ขันมันเป็นหมากนะสุกนี่แห้งสิคักได้ครับนี่ แห้งความเสียหายให้เกิดขึ้นหลาย นี่ครับของการต้นเขามันงามเกิน งามเป็นหมากมันสิล่มลงครับและเน่ระนาดตัวนี้ อันนี้สิพอดีครับนี่ พอดีตั้งเธอเลย ต้นเขาแข็งแรง สูตรนี้ประหยัดครับประหยัดเงิน สิได้เยอะอีกปีหนึ่ง ปีหนึ่ง2 ปีสิได้อยู่กับว่าใส่ปุ๋ยก็ได้ ฮึบ นี่มาเบิ่งห่วงเขาพี่น้องเลย เขาอันนี้ เขาฝุ่นขี้งัวขี้ควายนะครับนี่ เบิ่งเอากอนี่ ปลูกกีบเดียวนี่ได้นะครับนี่เบิ่งมันแตกกอ เพื่อต้นเขาสูงเทินเทินเลย สูงคักสูงแน่ ห่วงเขากับว่ามันธรรมดา เพื่อนะ กีบเดียวจังไหนจัง กระโพดกระโพดแท้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายครับนี่ นี่สิได้อยู่2 ปีครับนี่ ขี้ฝุ่นนี่2 ปี3 ปีพุ่นละจังใส่เทียหนึ่ง ปีนี้ผมพุ่นละฝากกันไว้จักหน่อยพุ่นละจังใส่ต่อกันไปอีกทุกปีทุกปีได้เท่าใดก็ใส่เท่านั้นแหละครับ อันนี้สวนมันครับนี่ มองปลูกมันตะเกานี่บ่เอาเลยไถกบ เป็นปุ๋ยทันที นี่ครับผมมาอัปเดตเดี๋ยวโซอีกสองอาทิตย์กลัวๆครับ ที่มาทำการเกี่ยวเข่าวันสิได้ ซ้ำใด คลิปนี้ก็ขอคำกล่าวคำว่าสวัสดีครับ